เทคนิคการ ถอดกระจกขี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมขอบอกตอนนี้นะครับว่า สมมุติเราจะแซงแบบมันไม่มีกระจกนะเออเราจะแซงแบบจะเลี้ยวซื่อๆก็ไม่ได้นะเพราะว่าอันตรายนะผมซึ่งเราก็ต้องกว่า บางทีเรามันมาเร็วกว่าแล้วเราเบี่ยงกระทันหันเขาอาจจะชนเราก็ได้นะผมเราก็ต้อง ระวังกันด้วยนะครับรถที่ไม่มีกระจกนะผม โอเคก็สวัสดีชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมช่อง CFR Rider นะครับ ก็เดี๋ยวมาวันนี้เรามาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับผมได้ยินว่าคอมเมนต์หนึ่งนะเม้นมาว่าพี่ครับน้องครับขอแบบเทคนิคถอดกระจกแล้วแบบว่าขี่มองดูว่า มันเป็นลักษณะยังไงแล้วเทคนิคการ ถอดกระจกขี่มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผมขอบอกตอนนี้นะครับว่า รถที่ติดกระจกมาแต่ศูนย์เนี่ยผมไม่แนะนำให้ถอด เพราะว่ามัน <laughs> คนที่ไม่มีแบบยังไงล่ะ มาขี่ถอดกระจกมันลำบากนะแล้วก็ไม่ถูกกฎหมาย ผิดกฎหมายเออถอดกระจกเนาะเออ ก็เดี๋ยวเรามา มาดูเทคนิคกันเลยนะครับผมซึ่ง อันดับแรกก็ไม่ยากนะจะให้หันทุกๆแปดวินะผม หรือทุกๆสิบห้าวิประมาณนั้นแหละครับคือให้หัน เดี๋ยวดูตลอดเพราะว่ารถมันมาหน้าหลังไม่แน่นอนเนี่ยอย่างนี้เราก็หันไปดูนะผมแล้วก็ ขี่ไปเลยนะครับผม <laughs> ซึ่งเราก็ต้องดูด้วยว่ารถมันมาหรือเปล่านะครับผมข้างหลังข้างหน้า ก่อนจะแซงอย่างเช่นยกตัวอย่างข้างหน้ากันว่า สมมุติเราจะแซงแบบรถไม่มีกระจกนะเออเราจะแซงแบบจะเลี้ยวซื่อๆก็ไม่ได้นะเพราะว่าอันตรายนะผมซึ่งเราก็ต้องเลี้ยวดูหลังสักนิดนึงแล้วก็เออ แซงไม่ได้ผมประมาณนี้ มันไม่มีอะไรยากหรอกรถถอดกระจกขี่แต่ว่าก็เออไม่มีคอนเทนต์ด้วยไง <laughs> อันนี้เป็นคอนเทนต์สั้นๆแล้วก็คลิปสั้นๆนะเออประมาณนั้น นั่นแหละครับผมก็มองทุกๆแปดวิหนึ่งก็นับในใจประมาณนั้นก็ไม่ต้องไปแบบจริงจังขนาดนั้นก็ค่อยๆนับในใจครับผมก็ประมาณแปดวิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดก็พอถึงแปดทีนี้เราก็หันไปดูเหลียวดูว่าเพราะว่ารถใหญ่มันมาเร็วกว่า บางทีเรามันมาเร็วกว่าแล้วเราเบี่ยงกระทันหันเขาอาจจะชนเราก็ได้นะผมเราก็ต้อง ระวังกันด้วยนะครับรถที่ไม่มีกระจกนะผมซึ่งก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะไม่แนะนำให้ ถอดกระจกของผมถอดเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมอยากให้รถ <laughs> มันดูเพรียว <laughs> มันดูสวยแค่นั้นแหละมันไม่ได้มีประโยชน์แถมมีข้อเสียด้วยซ้ำนะผม เอาจริงๆนะรถไม่มีกระจกนะรถที่มีกระจกนี่คือแบบว่ามีประโยชน์เยอะมากเลยนะผมแค่มัน ข้อดีข้อเสียต่างกันคือ ถอดกระจกเอาไว้แข่งในสนามแนะนำแล้วก็ ในการขี่เข้าเมืองใช่ไหมครับมันก็จะ มันก็จะแบบผิวง่ายนะผมไม่ยากครับผมคือเวลาเข้าเมืองแล้วทีนี้เวลาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ย มัน ไม่ติดขัดนะผมเวลาสมมุติเราจะแซงรถแบบติดไฟแดงอย่างเงี้ยเราจะแทรกเข้าไปมัน มันจะไม่ติดขัดถ้าอย่างนี้ประมาณนี้กระจกจะเกี่ยวแขนเขาแล้วนะเออถ้าถอดกระจก ก็เลยว่ามีข้อดีข้อเสียต่างกันนะผมแต่ส่วนมากก็จะเป็นข้อเสียนั่นแหละที่ว่าถอดกระจกแล้วมันจะวิสัยทัศน์การมองข้างหลังอ่ะจะไม่โอเคเลยคือถูกปิดเรียบร้อยแล้ว ต้องใช้หูแล้วก็ใช้ตาเหลียวดูนะครับผม เสียงก็ฟังว่าเสียงรถข้างหลังจะมาตอนไหนแล้วก็ใช้ประมาณนี้แต่ว่าข้อดีเวลามุดในเมืองเนี่ยคือโคตรง่ายนะผมไม่มีอะไรแค่นั้นแหละ การถอดกระจกบิ๊กไบค์ก็มีประมาณนี้ แต่ว่าในสนามใน track พวกนี้เนี่ยเขาจะ ถอดกันอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นในสนามอะเนาะเออก็ผมก็จะให้ข้อมูลประมาณนี้แหละผมไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกสำหรับผม ก็มีประโยชน์ พูดก็อันไหนมีประโยชน์ก็พูดออกมาแค่นั้นแหละนะครับผม ก็เอาเป็นว่ามัน แนะนำให้ติดดีกว่านะผมอย่างน้อยเราเข้าเมืองเราก็พับได้นะผมแต่ว่าผมก็จะคลิปหน้าจะเอาเป็นคอนเทนต์แบบใส่กระจกขี่แล้วกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ ว่าเข้าในเมืองมันเป็นยังไงแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะผมว่าใส่กระจกขี่ดีไหมประมาณนี้นะครับผม โอเคแล้วเรา เราจะ กลับบ้านกันดีกว่านะผมซึ่งไม่มีอะไรคลิปนี้ไม่รู้ว่ามันจบกี่นาทีอาจจะสี่ห้านาทีก็ได้แต่ว่าผมก็อาจจะไปอย่างนั้นแหละ <laughs> พอได้มีคลิปลงท่านผู้ชมจะได้ว่าเออหายไปไหนวะเออผมก็ยังไม่หายนะผมก็พยายามลงอาทิตย์ละคลิปก็พอแล้วนะผมอาจจะที่อาทิตย์ละหนึ่งสองหนึ่งถึงสองคลิปประมาณนั้นนะครับผม ไปละ โอเคแล้วเราแซะสักหน่อยกัน เอาไว้เจอคลิปหน้าไปแล้ว